เขาถามว่าการทำนีกะห์ตัวเอง กับผู้หญิงคนหนึ่งได้หรือไม่ ทำการนีกะห์ตัวเอง กับผู้หญิงคนหนึ่ง ได้หรือไม่หมายความว่า เราเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง และเราก็ไป พาผู้หญิงก็ไปนิกะห์ไม่ใช่ไปให้โต๊ะอิหมัมนิกะห์หรือโต๊ะคอเตบนิกะห์เราเนี่ยนิกะห์เอง ในหลักวิชาฟิกห์ในสี่มัซฮับไม่ได้ ไม่ได้นะครับ อย่าไปทำอย่างนั้นครับ ซาวก็คือซาว <laughs> เจ้าบ่าวก็คือเจ้าบ่าว ไม่ใช่คนทำการนิกะห์คนทำการนิกะห์คนละคนกับเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวจะทำการนิกะห์ตัวเองกับผู้หญิงนั้นไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมี บางตอเรกอดอลาละ พูดกันตรงไปตรงมาอย่างนี้เลย เขาหุกกลมซอกก็ตามแหละ เราอย่าไปใช้เขาว่าซอกแล้วแต่เรื่องของเขา ทางที่มันไม่ซอกอย่าทำอย่างนั้นนะครับ อยากจะมีเมีย ก็พาให้เขานิกะห์ไม่ใช่เรานิกะห์เอง ไม่ซอกที่ตัวเองจะทำการนิกะห์ตัวเองกับผู้หญิงคนหนึ่ง